สวัสดีค่ะทุกคน พาทุกคนนะคะมาชมห้องน้ำนะคะที่โรงแรมนะคะ แบบเป็นห้องน้ำรวมนะคะ ซึ่งแบบการตกแต่งนะคะจะเป็นแบบว่าสีทองนะคะ เยอะมากเลย แล้วก็การตกแต่งที่เต็มไปด้วยกระจกนะคะ นี่นะคะทุกคน แล้วก็เราจะเห็นอะไรอย่างเงี้ยลวดลายที่มันแปลกๆ ต้องใส่แมสด้วยนะคะที่นี่นะคะทุกคน สวยอะโคตรหรูเลยอะสีดำกับกระเป๋าหรูสีทอง เข้ากับบรรยากาศมากเลยอะโอเค เราออกไปข้างนอกดีกว่า การเขียนก็จะเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าภาษาอาหรับเนี่ยยากมากนะคะทุกคน